รายงานการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการจัดการศึกษา โรงเรียนแม่มอญวิทยาได้จัดทำรายงานการติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ โรงเรียนแม่มอญวิทยาได้มีการพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม ตามนโยบายโรงเรียนสะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน น่ายน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก และโรงเรียนแม่มอญวิทยาได้เข้าร่วมโครงการการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งมีขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนที่และจุดปลอดภัยในสถานศึกษาเพื่อการอพยพ สอง จำลองสถานการณ์การเกิดอัคคีภัยและแผ่นดินไหว สาม ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงเคมีแห้งในห้องอาคารเรียน สี่ สาธิตการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเคมีแห้ง ผลการดำเนินงาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ได้ลงมือทดลองปฏิบัติตามหลักการ เมื่อเกิดภัยพิบัติในโรงเรียน จนเกิดความเข้าใจและสามารถแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง สอง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning สู่ฐานสมรรถนะ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนางานสอนอย่างต่อเนื่อง เน้นการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำเทคโนโลยีมาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา โดยให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการเข้าร่วมการอบรม สัมมนาวิชาการ และการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี อย่างสม่ำเสมอทุกปีการศึกษา ตลอดจนการสร้างสื่อ นวัตกรรมทางการศึกษาของครู เพื่อให้การจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยการเน้นการลงมือปฏิบัติ เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน มีทักษะชีวิตในการดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข สาม การขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น สพป.เชียงรายเขตหนึ่ง ด้านการพัฒนาผู้เรียนระดับประถมวัย ให้มีความสมวัยรอบด้าน และการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย คิดเลขเป็น ของนักเรียนชั้นป หนึ่ง โรงเรียนแม่มอญวิทยา มีการจัดประสบการณ์ให้นักเรียนระดับประถมวัย เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการสมวัยรอบด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และภาษา เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนเข้าสู่การเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ ลายมือสวย คิดเลขเป็น ซึ่งเป็นพื้นฐานของการเรียนในระดับที่สูงขึ้นไปในอนาคต ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนระดับประถมวัย มีพัฒนาการที่สมวัยรอบด้าน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีพื้นฐานในการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น พร้อมที่จะเรียนในระดับชั้นต่อไป สี่ การบริหารการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหาและความต้องการด้านบริหารงบประมาณ จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ สี่ ปี แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงบริหารงานด้านงบประมาณและสินทรัพย์ตามหมวดงบประมาณ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเงิน และพัสดุให้เป็นปัจจุบัน ตลอดจนบริหารจัดการงบประมาณที่มีให้สอดคล้องกับนโยบาย และความต้องการของสถานศึกษา ปัญหาที่เกิดขึ้น และสภาพบริบทของโรงเรียน ผลการดำเนินงาน การพัฒนาสถานศึกษาเป็นไปตามนโยบาย และแผนพัฒนาสถานศึกษาที่กำหนดไว้ สามารถแก้ปัญหา ตอบสนองความต้องการของโรงเรียน และความคาดหวังของชุมชนได้ในระดับหนึ่ง ห้า การขับเคลื่อนนวัตกรรมการบริหาร หนึ่งผู้บริหาร หนึ่งนวัตกรรม และการขับเคลื่อนนวัตกรรมด้านการเรียนการสอน หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม ผู้บริหารโรงเรียนแม่มอญวิทยาได้จัดทำนวัตกรรมในการบริหารงานคือ การบูรณาการทักษะอาชีพเข้ากับกระบวนการ Active Learning โดยแบ่งทักษะอาชีพออกเป็น หก ฐานดังนี้ ฐานกาแฟอินทรีย์ ฐานการปลูกพืชผักสวนครัว ฐานการทำน้ำยาอเนกประสงค์ ฐานคหกรรม ฐานปศุสัตว์ และฐานวัฒนธรรมชนเผ่า โดยได้แบ่งนักเรียนออกเป็น หก กลุ่ม เพื่อเรียนรู้ตามฐานต่างๆ และสลับเวียนกันเรียนในแต่ละปีการศึกษา ซึ่งแต่ละฐานประกอบด้วยกิจกรรมย่อยที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ผลจากการดำเนินงาน นักเรียนมีทักษะอาชีพที่สามารถนำไปต่อยอดเพื่อเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้ในอนาคต คณะครูโรงเรียนแม่มอญวิทยาได้มีการจัดทำสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษาทุกปีการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด รวมไปถึงการส่งประกวดนวัตกรรมของครูทุกปีการศึกษา เพื่อพัฒนางาน พัฒนาเทคนิคการจัดการเรียนรู้ของครู ดังปีการศึกษาที่ผ่านมา มีคณะครูส่งนวัตกรรมเข้าประกวดในโครงการ หนึ่งครูหนึ่งนวัตกรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกลุ่มโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง และได้รับรางวัลหลายท่านขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมค่ะ